ได้อะไรมั่งตาอ๋อย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนมื้อนี้ยายติ๊กสิพาพี่น้องไปย่างเล่นตลาดโรงเกลือมาร์เก็ตอยู่วังน้อยนะคะ ทุกคน ไปย่างเบิ่งนำกันเลยจ้า นั่นเลยจ้าพี่น้อง ฝุ่นไฟเหลี่ยมหยาบหยาบอยู่ฝุ่นจ้าทุกคน รถก็หลายหลายเพราะว่ามันเป็นถนนเส้นหลักเนาะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ฝุ่น กับข้าวหลายหลายแนวอยู่แนวกินหลากหลายอย่างขนาดเลยจ้าทุกคน ไปย่างเบิ่งของนำกันพี่น้อง เดี๋ยวยายติ๊กสิพาพี่น้องไปย่างเล่นทางโซนเสื้อผ้าก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันเป็นโซนกับข้าวจ้ะ อันนี้เป็นหมูกระทะนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นร้านแมง ร้านขายแมงสะดิ่งแมงจิหรีด ดำกึกมึกเลย กะสิย่างไวแหน่เด้อคนหลายพี่น้องเอ๋ย กุ้ง นี่เลยค่ะ อันนี้โซนเสื้อผ้านะคะ ทุกคน เสื้อผ้ามันคืองาม เสื้อผ้าเด็กน้อย อันนี้เป็นของ gift shop กิ๊บเก๋ เสื้อผ้าค่ะทุกคน ส่วนมากสิเป็นเสื้อผ้าวัยรุ่นเนาะ เสื้อผ้าเด็กน้อย รุ่นลูกเราพู้นล่ะพี่น้องเอ๋ย รุ่นลูกสาวใส่พู้นล่ะ มีหลายโซน ยาวไปทางพู้น ปัก เท่าใดเฮ้ย400กว่า
ไม่เม็ดมัน
599 499
มีตั้งแต่ 10 เมตร 15 20 เป็นสายเมนใหญ่
อืม
แล้วก็จะมีแบบที่มีคัตเอาต์เวลาไฟนะมันจะดี
อืม อืม
แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากได้สั้นหรือยาวกว่านั้น สามารถซื้อมีสายมีปลั๊กมีอุปกรณ์ครบ
จ้ะ
ว่าบางคนอยากได้สายยาวเท่าไหร่ก็สามารถนั้นได้
อืม ของเรามันสั้นเนาะเนาะ <chuckles> จ้ะ เดี๋ยวมาดู <chuckles> หือ
อยู่ไม่ต้องเอาโหไซส์เนี่ย
อุ้ยพี่น้องโซนกับข้าว โซนขนมหวาน
โซนอาหารโซนของ
อันนี้เป็นโซนทุเรียนทุกคน100
กิน
ไหน ตาไว้ว่านี่ครีมเจ้าว่าซั่น มันสิบ่วินติ หนู
เมื่อย
ใจแอนวินเนอร์ เนาะเมื่อยเนาะ
เมื่อย
โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะทุกคน กระต่ายน้อย ตัวละ150เชอ ไม่เอา เอาซื้อน้ำกินหน่อย เอาน้ำอะไรอ่ะชานมไข่มุกเหรอ
อืม
เอาชานมไข่มุกแก้วหนึ่งค่ะ เอชาไป ทุกคน ต่ออยากกินชานมไข่มุก <laughs>
ขี้ไข่มุก
ตลาดคนเยอะค่ะทุกคน เขาสั่งชานมไข่มุกค่ะ อันนั้นก็เป็นร้านพวกเค้กพวกขนมเนาะ อันนี้ก็เป็นร้านชาร้านน้ำ ยาวไปเลย ตรงนั้นเป็นร้านไอศครีมค่ะ
ครับ
ไปน้ำนอง เอาหลอดเนี่ยแหละ หยิบหลอดด้วยนะ เป็นพวกร้านเครื่องสำอางนะคะ มาค่ะมาโซนกับข้าว โซนพวกของกินกันเลย อันนี้เป็นร้านผลไม้ อันนี้มันญี่ปุ่นเลยพี่น้อง แซ่บๆเลยมันหวาน ตำร้านนู้น อ๋อเดินไปทางนี้ อ๋อ ทุเรียน หมอนทองขีดละ45มาเจอร้านตำแล้วค่ะทุกคน อ้อตำยัง
กินบ่
เอา เอาตำถั่วให้ตำหมูยอ
ตำซั่วไป
เอาตำซั่วเนาะ ตำซั่วเผ็ดๆ แล้ว เห็นว่าเราบอกว่า เผ็ดไม่เผ็ดจดด้วย ให้ป้ายอยเขียนให้จ้ะ ตำซั่ว คนยืนรอ คนยืนรอร้านส้มตำจ้ะทุกคน ตำตีนไก่ก็น่าอร่อย แม่ค้าคนเดียว คนหลายกะคักพี่น้องเอ้ย แฮ่งค่ำแฮ่งหลาย ยายติ๊กก็มายืนรอส้มตำกันเด้อค่ะ พอดีเฮาสั่งตำซั่ว ของอยู่ของกินหลายหลายพี่น้อง ของกินหลายหลาย จักสิกินหยัง เลือกบ่ถืกเลย <laughs> ยายติ๊กสั่งเอาข้าวเหนียวหอมมะลิก่อน ตาว่าอยากกินข้าวเหนียวมื้อ เอ้ย อยากกินข้าวหอมมะลิติมื้อนี้ <laughs> เอาข้าวหอมมะลิสองค่ะ ฮะ หมดแล้ว โอเคครับ ไม่เป็นไร มีแต่ข้าวธรรมดา อันนี้ข้าวขาหมูเยอรมัน อันนี้ร้านแมงทอดค่ะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาเอา ที่เด็ดทอด เราจะไปเอาไอ้นั่นนะคะทุกคน เอาปลาทูทอด เราอยากกินปลาทูทอด อันนี้ข้าวก่อน เราไปเอาข้าวก่อน เอาข้าวหอมมะลิค่ะ เออ เอา 20 บาท นี่ข้าวหอมมะลิสามห่อ 20 เอาห่อละ 10 สามห่อยี่เนาะ มันก็ต้องเอาสามตัว โอ้ อันนี้มัม อันนี้มัมที่คือจะแซ่บแท้ เราเห็นปลาทูทอดทุกคน เขาจะมาเอาปลาทูทอด เอาปลาทูค่ะ เอาตัวละ15เอา2ตัว มีทั้งแบบทอดให้กับไม่ทอดนะคะทุกคน ดีเนาะ คนยังบึนบันบึนบันอยู่ เอายังอีกว่าเจ้า ค่ะ15 2อันนี้แบบยังไม่ทอด จ้าไป ไปเอาส้มตำเราทีนี้ เอาให้เด็กหน่อยนะ เอาให้เด็กหน่อย เดี๋ยวตวน เดี๋ยวตวนอุ้มลูก ต้องให้ ท่านไปน้ำค่ะ ทุกคนเหลือตน เด็กหน่อยเนาะพี่น้อง เพิ่นหุ่มอีหยังไปดูไหม ไปดูค่ะทุกคนเขาหุ้มอะไรกัน เพิ่นหุ่มอีหยัง สงสัย หมึกย่าง อ๋อ
ย่างเตาถ่าน
หมึกย่างไม่ละหาเตาถ่าน อันนี้อะไรอ่ะปลาระเบิด ปลาทูทอด ไปพี่น้องบ้าน พอแล้วแหละ โอ้ยก๋วยจับยวนก็มีก๋วยจับยวน เอาร้านตำเฮาอยู่ทางไหน <laughs> ฉันหลงแล้วนะเนี่ย หาร้านตำสั่งร้านตำไว้ย่างหาบัดนี้ โอ้ยเนาะ โอ้ยข้าวเหนียวมะม่วงยายน่าทานมากเลย กลับคืนมาร้านนี้ร้านเดิมอีกแล้ว ทุเรียนพี่น้องเอ๋ย ดูทุเรียนร้านนี้ สุกพอดีกิน ตาอ้อยว่าข้าวเจ้าไปกินกับหยังว่าซั่น ก็เลยสิได้มาหาแนวกินใหม่พี่น้องเอ๋ย ร้านทองยังเปิดอยู่นะคะทุกคน อืม น่าจะแซ่บแท้ <laughs> ร้อนๆเลยนะ ฝักละเท่าไหร่ฝักละ13เจ้าว่าอยากวะ <laughs> มาเจอเป็ดหรือไก่เนี่ย ไก่ตุ๋น อันนั้นน้ำพริก เอาว่าน้ำพริก
เอาพริกแล้ว
เอาน้ำพริกบ่ น้ำพริกอะไร
เจ้า
โอ้แต่แซ่บ <laughs> นี่แต่ตัวใหญ่ๆน้ำพริกอะไรคะน่ะ
อันนี้ปลาทูแห้งครับ
อ๋อปลาทูแห้ง
ทูแห้ง
กลับแล้วค่ะทุกคน <laughs> หมดเงิน200เงิน200เหลืออยู่20 บาท หมดไป180ไปโอ้กับเขาวกับปลาของซื้อของขายหลายพี่น้องคนย่างก็หลาย เออมีแต่แนวอยากๆ <laughs> มีแต่แนวอยากๆตาไว้ยืนอยู่ตรงนี้ดิได้อะไรมั่ง <laughs> นะ ได้อะไรมั่งตาอ๋อย ห้องก็ได้ส้มตำซั่ว แล้วก็ป่นปลาทู แล้วก็ปลาทูทอดแล้วก็เข่าวจ้ะทุกคน หมดไป 180ค่ะทุกคนครับนี่ ไปจ้ามานี่กลับกันได้แล้วโอ้รถหลายแห้งพี่น้อง